ได้เวลาก็มาพบกัน ส่งเสริมสร้างสรรค์ให้รู้กันทั่วไทย
คุณผู้ชมคะวันนี้กิพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีค่ะเรามาเพื่อที่จะพูดคุยกับเกษตรกรเกี่ยวกับเรื่องของการปลูกลำไยออกนอกฤดูกาลนะคะซึ่งวันนี้เราก็มีเกษตรกรนะคะเป็นแขกรับเชิญของเราคือพี่สมคิดรางแดงค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่สมคิดปลูกลำไยมากี่ปีแล้วคะ
ประมาณ 20 กว่าปีครับ
โห ปลูกมา20 ปีนี่ลำไยส่วนใหญ่จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสภาพดิน
ครับ
ก่อนหน้านี้สภาพดินเป็นยังไงบ้าง
ดินมันจะแข็งครับ ดิน
อืม
แล้วมันไม่ร่วนฮะ
อืม
แล้วก็มาใช้ ปุ๋ยเนี่ยแหละ รู้สึกว่ามันดีขึ้นเยอะครับ
ค่ะ
ซิลิคอนเนี่ยครับ
อืมค่ะใช้กรดซิลิคอนแบบผงมา
อย่างผงครับ ครับ
แล้วปรากฏว่าดินก็มีการเปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนครับเปลี่
เปลี่ยนยังไงคะจากดินที่เป็นดินแข็ง
ยนคือว่า เป็นดินร่วนครับ
ดิน
ไส้เดือนมันจะอยู่ครับ
ดินร่วนซุยขึ้นแล้วก็มีไส้เดือน
ครับผม
ค่ะก่อนหน้านี้มีไหมไส้เดือน
ไม่มีครับ
ไม่มีเลย
ครับผม
ค่ะเพราะว่า
มันจะเป็นดินแข็งแล้วมันเหมือนกับว่ามีเคมีผสม ไส้เดือนมันจะไม่ออกครับ
ค่ะก็เหมือนกับว่าพี่สมคิดได้ใช้ปุ๋ยเคมีทั่วๆไปเป็นระยะเวลานาน
ครับ
ก็ทำให้ประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของดินแข็ง
ครับผม
ไส้เดือนที่เคยมีก็ไม่มี
ไม่มีครับ
แต่หลังจากที่ได้นำตัวปุ๋ยผสมกรดซิลิคอนเข้ามาใช้
ครับ
ตอนนี้ไส้เดือน
เริ่มมีแล้วครับ
ในส่วนของต้นล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
ต้นนี้รู้สึกว่าใช้ปุ๋ยตัวนี้แล้วมันสมบูรณ์ขึ้นเยอะเลยครับ
อืม
ช่วงแรกเราใช้เคมีนี่ ลำไยเรานี่จะไม่ค่อยเขียวอ่ะ
อืม
มันจะออกเหลืองๆ
ค่ะ
พอเราใช้ตัวนี้ขึ้นมาลำไยเปลี่ยนเลยครับ
ลักษณะของใบก่อนหน้านี้นี่ใบจะไม่เขียวแบบนี้
ครับผมมันจะออกเหลืองครับโทรมอ่ะใบโทรมมาก
เนาะต้นโทรมมาก ค่ะเพราะว่าปลูกมาตั้ง20 ปีแล้วเนาะให้ผลผลิตก็มามากแล้วเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาใส่ใจดูแลฟื้นฟูให้เขาสมบูรณ์ตอนนี้ถือว่าสมบูรณ์หรือยังคะ
ครับ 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 สมบูรณ์ครับเนี่ยสมบูรณ์มาก
ค่ะ ก่อนหน้านี้ที่พี่สมคิดเนี่ยจะนำปุ๋ย ผสมกรดซิลิคอนเข้ามาใช้อย่างที่บอกว่าสภาพดินมีปัญหา
ครับ
ก็ได้ไปรู้จักกับปุ๋ยผสมกรดซิลิคอนใช่ไหมคะเอามาทดลองใช้ตอนแรกกี่ต้นคะ
ครับ ก็ ประมาณ 5-6 ต้นครับ
เอามาทดลองใช้ 5-6 ต้นค่ะเอามาใช้ยังไงคะวิธีการใช้
เนี่ยครับ เอาอย่างผงเราเอามาโรยครับ มาโรยก่อนครับ
หว่านรอบๆโคนต้น
ครับผม
ใช่ไหมคะ
ต้นละ2 โล
ต้นละ2 กิโลค่ะ
หลังจากนั้นนะครับ มันก็คืนตัวเร็วครับ
อืม
รู้สึกว่าใบมันเขียวขึ้น
ค่ะ
ขึ้นเยอะเลยอ่ะขึ้นเยอะผมรู้สึกว่าปุ๋ยตัวนี้ดีจริงๆครับ
ค่ะ
ยอมรับ
ในส่วนของต้นแล้วก็ใบที่บอกว่าฟื้นตัวเร็วเรื่องของการติดดอกล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
ดีครับเนี่ยเต็มเลยครับเนี่ย
ซึ่งปกติทั่วๆใช้ปุ๋ยทั่วๆไปจะไม่ติดดอกเยอะขนาดนี้
ผม ไม่เยอะครับแล้วมันจะออกไม่ดีอ่ะคือว่ามันสมบูรณ์ใช้ปุ๋ยตัวนี้สมบูรณ์ปุ๊บเนี่ยช่อมาเต็มหมดเลย
ค่ะถ้าลำไยที่สมบูรณ์นี่จะสังเกตว่าช่ออย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับผมเนี่ยครับ นี่จะคือสมบูรณ์ครับเนี่ย
ค่ะ
ถ้าไม่สมบูรณ์มันจะหลุดหมดเลยครับเนี่ยครับผม
เพราะฉะนั้นการติดดอกติดช่อสมบูรณ์ลูกออกมาก็จะให้ผลผลิตเยอะ
ครับ
ใช่ไหมคะ
ลูกจะโตใหญ่ครับ
ค่ะ ปกติแล้วเนี่ยพี่สมคิดให้ปุ๋ยกับการปลูกลำไยช่วงไหนบ้าง
มีช่วงเราจะใส่ฟื้นฟูต้นช่วงหลังเก็บเกี่ยวแล้วครับ
หลังเก็บเกี่ยวไปแล้วเราก็ต้องมีการ
ครับ
ฟื้นฟูต้นเพื่อที่จะให้เขาออกลูก
ครับครับผม
ใช่ไหมคะ ลำไยออกนอกฤดูกาลของพี่สมคิดนี่เขาจะต้องออกให้ผลผลิตช่วงไหนคะ
ช่วงระยะ
ประมาณเดือน
ช่วงเริ่มแรกก็ เมษาทำเสร็จ แล้วมันก็ผลผลิตมันจะไปเก็บเอาช่วงปีใหม่
ค่ะก็ช่วงมกรา
ครับ
กุมภาช่วงนั้นใช่ไหมคะพอหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตไปแล้วเราก็ต้องเริ่มมาดูแลต้น
ครับ เริ่มปรับปรุงใหม่อีกครับผม
ค่ะ แปลว่าเกษตรกร ที่ปลูกลำไยเนี่ยจะต้องมีการ ปรับปรุงอยู่ตลอดเวลาทั้งเรื่องของดินทั้งเรื่องของสภาพต้นใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ครับผมเรื่องดินสภาพต้นนี่เป็นใหญ่เลยครับ
ค่ะ ค่ะเพราะว่าลำไยจะให้ผลผลิตหรือไม่ให้ผลผลิตก็อยู่ที่ช่วงที่เราจะต้องดูแลเขา
ครับผม
ใช่ไหมคะ
ครับเยอะ
ปีนี้คิดว่าจะได้ผลผลิตเยอะไหม
โอ้ผมก็กะว่ามันได้เยอะครับปีนี้ปีผมก็กะ
มั่นใจเลยจากประสบการณ์ที่ปลูกมา20 ปี
ครับ
พี่สมคิดเท่าที่คุยกันมาทั้งหมดเนี่ยพี่สมคิดประทับใจอะไรกับปุ๋ยที่มีส่วนผสมของกรดซิลิคอนบ้าง
คือว่ามันดีทั้งหมดเลยอ่ะดีทั้งหมดเลยผมก็ถึงได้ติดใจอ่ะ
ทั้ง
ซิลิคอนเนี่ยครับมันสมบูรณ์หมดเลยครับทั้งต้น
ค่ะ ก็ถือว่าใช้แล้วประทับใจเนาะ
ครับ
อนาคตว่าผลผลิตของเรานี่จะได้คุณภาพแน่นอนใช่ไหมคะลำไยนอกฤดูกาลเนี่ยมันได้ราคาดีกว่าลำไย
ครับผม ได้ดีกว่ามากครับ
ทั่วๆไปยังไงบ้าง
คือว่าราคามันสูงคือว่าเราบังคับ ให้มันออกนอกฤดูครับ
คือถ้าเกิดในฤดูก็จะไปตรงกับภาคอื่นๆที่เขาปลูกเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราสามารถที่จะปลูกลำไยออกนอกฤดูกาลราคาก็จะดีกว่า
ครับ ครับผม
แต่ที่สำคัญก็คือจะต้องควบคุมคุณภาพของผลผลิต
ครับ
ให้ได้ตรงกับความต้องการลำไยหวานไหมคะ
หวานครับ หวานจริงๆ
หวานจริงๆ
ครับ
ค่ะคุณผู้ชมก็ได้เห็นแล้วนะคะว่าเกษตรกรท่านนี้นะคะ สามารถที่จะมีวิธีการเลือกใช้ปุ๋ยผสมกรดซิลิคอน แล้วสามารถที่จะช่วยให้ดินดีขึ้นนะคะ และที่สำคัญผลผลิตก็ยังเพิ่มขึ้นอีกด้วยค่ะวันนี้ทางรายการต้องขอขอบพระคุณพี่สมคิดรางแดงมากๆเลยนะคะ
ครับ
ที่มาให้ข้อมูลดีๆ แนะนำคุณผู้ชมพี่น้องเกษตรกรเกี่ยวกับเรื่องของการปลูกลำไยออกนอกฤดูกาลค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
อาจารย์คะเกี่ยวกับเรื่องของการปลูกผลไม้ จริงๆ แล้วกรดซิลิคอนเนี่ยจำเป็นสำหรับการปลูกผลไม้ไหมคะ
จำเป็นครับ เพราะว่าถ้าเราเติมซิลิคอนหรือในดินมีซิลิคอนที่เพียงพอนะครับ มันจะต้านทานต่อพวกโรคและแมลงนะครับ เมื่อมันต้านทานต่อโรคแมลงเนี่ยเกษตรกรก็จะใช้ยาลดลง ซึ่งมีทั้งความปลอดภัยต่อผู้บริโภคนะครับ
ค่ะ
เมื่อเราใส่ปุ๋ยที่มีธาตุซิลิคอนเป็นส่วนผสมลงไปเนี่ย นอกจากที่จะทำให้ได้ ขนาดหรือน้ำหนักเพิ่มขึ้นแล้วนะครับ
ค่ะ
ความหวาน
ค่ะ
จะเพิ่มขึ้นนะครับ เนื่องจากกระบวนการเผาผลาญ อาหารในเซลล์พืชจะลดลง เพราะฉะนั้นน้ำตาลก็จะเหลือสะสมไปมากนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
มันก็จะหวานแล้วก็มีความกรอบนะครับ ไม่ฉ่ำน้ำ
อืม
เนื้อแห้งนะครับ แล้วก็ผิวของเปลือกจะเหนียว ควันจะเหนียว
อืม
นะครับ หรือว่าในลำไยนะครับ ในลำไยนี้เกษตรกรมักจะประสบปัญหาแล้วคือเปลือกลำไยมันแตก
ค่ะ
นะครับ เกษตรกรที่นำไปใช้แล้วจะเห็นว่าเปลือกจะไม่แตกเพราะเปลือกจะเหนียว
อืม
และเนื้อจะไม่ฉ่ำน้ำนะ เพราะฉะนั้นในลักษณะของผลไม้นะครับ ถ้ามีความหวานนะครับ โดยที่เราไม่ต้องเติมน้ำตาล และมีความกรอบนะครับ ผู้บริโภคก็จะบริโภคด้วยความอร่อย
อืม
นะครับ และก็รู้สึกถึงเรื่องของความปลอดภัยนะครับ
ใช้กรดซิลิคอนมีผลดี 4 ประการ ดังนี้ ประการที่ 1 คือ กรดซิลิคอนจะไปช่วยเสริมให้ต้นไม้แข็งแรง ช่วยป้องกันโรคพืช แมลงศัตรูพืช และลักษณะที่ไม่พึงปรารถนา อันเนื่องมาจากสภาพดินฟ้าอากาศ ประการที่ 2 คือ ช่วยรักษาดิน ซึ่งเป็นผลจากปฏิกิริยาเคมี และช่วยให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์ ซึ่งครอบคลุมไปถึงการช่วยควบคุมคุณภาพน้ำ คุณภาพดิน ทั้งกายภาพและด้านเคมี และรักษาสภาพความสมบูรณ์ของแร่ธาตุในดิน ที่พืชสามารถดูดซับได้ ประการที่ 3 คือ ปุ๋ยกรดซิลิคอนสามารถทำให้พืช ผัก ผลไม้ ไม่แปรเปลี่ยนสายพันธุ์ ให้ผลผลิตที่เพิ่มขึ้น มีรสชาติที่ดีขึ้นด้วย โดยเฉพาะในนาข้าวและข้าวโพด อ้อย มันสำปะหลัง และยางพารา เมื่อใช้แล้วสามารถทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น ประการที่ 4 คือ เหตุผลด้านนิเวศวิทยา อุตสาหกรรมการผลิตที่มีความปลอดภัยจะใช้กรดซิลิคอน ซึ่งจะช่วยแก้ปัญหาของเสียอันเนื่องมาจากการผลิต จากเหตุผลประการทั้งปวงนี้ ปุ๋ยกรดซิลิคอนจึงสมควรจะถูกนำมาใช้อย่างแพร่หลายให้มากขึ้นเท่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน
ร่วมสนับสนุนรายการโดย
หมอน้ำเซฟซอยไม่กลัวแล้ง เกษตรกรแนวใหม่ไม่ง้อฝนใช้ได้ทั้งปรับปรุงดินและบำรุงพืช